สวัสดีค่ะ <coughs> ทุกท่าน <laughs> สวัสดีแฟนคลับของป้าปูนะคะ ก็วันนี้ป้าปูจะมาพาทำหมี่กะทิสีแดง ก็อยากทานหมี่กะทินะคะ ก็ไม่ได้ทานนานมากแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำไปฝากเพื่อนด้วยนะคะ ก็เลยจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะหมี่กะทิสีแดงเนาะที่เราเคยทานตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็เครื่องปรุงวันนี้นะคะ หลักๆเลยก็จะมีเนี่ยค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หอมหั่นนะคะ หอมหั่นฝอยสองหัว แล้วก็อันนี้เป็นไชโป๊หั่นฝอยนะคะ นิดหน่อย แล้วก็เต้าหู้เหลืองหั่นนะคะ มีไข่ไก่ที่เราจะทำเป็นไข่เจียวโรยหน้านะคะ ถั่วงอกใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็เส้นหมี่แช่น้ำแพ็คใหญ่ ๆ เลยนะคะ ถ้าเป็นแพ็คเล็กปูใช้น่าจะประมาณ 2 แพ็คครึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็นแพ็คใหญ่มันจะมี 5 พับอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็จะมีกะทิ มีซอสเย็นตาโฟ มีเกลือ มีน้ำปลา มีน้ำมันสำหรับผัดนะคะ สัดส่วนของเครื่องปรุงส่วนผสมพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวปูจะให้ไว้ท้ายคลิปนะคะ เนาะไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นก็ต้องตีไข่ก่อนค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นไข่เจียวเนาะ ก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดเดียวนะคะ ผงปรุงรสก็จะใส่แค่นี้แค่นี้ละค่ะ เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตักขึ้น เราก็เอาหอมลงไปเจียวนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ เจียวพอหอม เริ่มหอมนิดนึงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ หัวไชโป๊ค่ะ เราก็เจียวไปจนกว่าหัวไชโป๊กับหัวหอมจะสุกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะ พอหัวไชโป๊กับ หัวหอมเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไป เนี่ยนะคะ น้ำมะขาม ครึ่งถ้วยตวงค่ะ อันนี้น้ำเปล่าที่ล้างถ้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ซอสเย็นตาโฟนะคะ ครึ่งถ้วยตวง เกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายอีก เศษ1/4ถ้วยนะคะ เราก็เติมน้ำล้างถ้วยตวง อีกนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยก็จะรวมเป็น1ถ้วยตวงนะคะ แต่ปูก็จะค่อยๆใส่แบบนี้แหละค่ะ ทีนี้ก็เคี่ยวไป เคี่ยวไปจนกะทิ เริ่มแตกมันน้ำเชื่อมเริ่มน้ำปรุงเริ่มใสนะคะ สีเขาจะเปลี่ยนเริ่มใสๆขึ้น แล้วก็ชิมรสค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ก็เติมน้ำตาลไปอีกหน่อยปูชอบกินหวานนะคะ เดี๋ยวปูสรุปสัดส่วน ส่วนผสมเครื่องปรุงให้นะคะ มาใส่เต้าเจี้ยวนะคะ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง เมื่อปรุงรสได้ที่แล้วเราก็ใส่เส้น หมี่ของเราลงไปค่ะ ในระหว่างผัดเส้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาแห้งไปก็เติมน้ำได้นะคะ โอ้สีสวยมาก นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ พอได้เราก็ใส่ ถั่วงอก กับกุ้ยช่ายไปเลย มา เคล้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานโรยไข่กันนะคะ ไป เดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ นี่นะคะ ผัดหมี่ที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าสีมันจะไม่ชมพูชมพูนะ เพราะว่าปูไม่เน้นสีนะคะ เน้นความปลอดภัย ถ้าเกิดว่าใครจะทำขายก็ใส่สีให้มันมากขึ้นนะคะ ก็ใส่ซอสเย็นตาโฟให้มันเยอะขึ้น หรือไม่ก็ใช้สีผสมอาหารก็ได้นะคะ แต่ว่าปูทำทานเองในครอบครัวปูก็จะไม่ใส่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็พยายามจะเน้นอะไรให้มันเท่าที่จำเป็นนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวหวานมันกะทินะคะ หอมกะทินะ เนี่ย โอเค ก็ยังไงป้าปูก็ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการเข้ามารับชมคลิปป้าปูคลิปนี้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้ติดตามกันใหม่ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็รอดูว่าป้าปูจะทำคลิปอะไรมาฝากกันอีกนะคะ ช่วงนี้คลิปก็จะออกน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็งานก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะคะ แล้วก็มีออเดอร์กิมจิเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ใครสนใจกิมจิอาจุม่าปูนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวปูให้ที่อยู่เบอร์โทร การติดต่อการสั่งซื้อไว้ท้ายคลิปนะคะ สนใจกิมจิอาจุม่าปูนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ นี่นะคะ กิมจิอาจุม่าปู นี่ <laughs> เป็นกิมจิโฮมเมดนะคะ ใช้พริกเกาหลีแท้สูตรเข้มข้นเลยค่ะ แล้วก็หมักใหม่ทำใหม่ทุกออเดอร์ ไม่ใส่ผงชูรส และก็สารกันบูดนะคะ นี่ค่ะเบอร์โทรนะคะ อันนี้ของปูเอง ของป้าปูเองนะคะ ก็อุดหนุนกันได้นะคะ กิมจิทำหมักตามธรรมชาติเลยนะคะ การหมักตามธรรมชาติเนี่ยมันจะดีก็คือมันจะยังมีพวกจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ ที่ไปช่วยขจัดจุลินทรีย์ร้ายที่ก่อให้เกิดโรคนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะที่มีปัญหา ตกขาว มีปัญหากลิ่นคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเพิ่มโปรไบโอติกเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็จะช่วยนะคะ จุลินทรีย์พวกโปรไบโอติกมันจะช่วยไปกัดกินจุลินทรีย์ตัวร้ายที่ก่อให้เกิดโรคพวกนั้นนะคะ แล้วก็ช่วยระบบเรื่องการย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ระบบในลำไส้เล็กนะคะ นี่ค่ะ กิมจิผักกาดขาว ของป้าปูจะมีกิมจิผักกาดขาว กิมจิต้นหอม กิมจิไชเท้า แล้วก็กิมจิแตงกวานะคะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ 1 กิโล 220 บาท ไม่รวมส่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ